วันนี้นะเราจะมาทำการทดสอบว่าออยเกียร์มีผลต่ออุณหภูมิเยอะขนาดไหน โดยวันนี้นะครับเราเอารถเดิมๆเลยนะครับ วันนี้จะเอาเจ้า Toyota AE ตอง 1มาทดสอบนะครับ การทดสอบก็จะมี 3 วิธีนะครับผม ตอนนี้นะครับก็ 11:59 ตีกลมๆว่าเที่ยง เดี๋ยวลองดูนะ เดี๋ยวจะวิ่งจนถึงเที่ยง 10 นาที ว่าอุณหภูมิได้เท่าไหร่วิ่งเลย ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยง 10 นาทีพอดีเลยนะครับผมจะสังเกตนะครับว่าอุณหภูมิเนี่ยทั้งฝั่งเข้าและฝั่งออกเนี่ยแทบจะเท่ากันเลย แสดงว่าการที่มันอยู่ในหม้อน้ำเนี่ยนะครับมันไม่ได้มีการลดอุณหภูมิอะไรทั้งสิ้นเลย นี่วิ่ง 10 นาทีนะ ระยะทางเนี่ยยังไม่ทันจะถึง 3 กิโลเลย เดี๋ยวรันที่ 2 ครับ เดี๋ยวผมจะให้ทีมงานเปลี่ยน oil เป็น oil ที่ใช้ขายตามทั่วไปเป็นหรือเป็น oil รุ่นเก่าของเรานะ ตอนนี้นะครับก็ทำการติดตั้ง oil เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ยังไม่ได้วิ่งนะเนี่ยแทบจะไม่ได้ diff กันเลย ตอนนี้กี่โมง
เที่ยง22
โอเค เที่ยง 22 นาที เอ้าลุย เที่ยง 32 นะครับมาดูผลการทดสอบนะครับผม อุณหภูมิออกมาจากเกียร์ 75 องศานะครับ อุณหภูมิผ่านออยเกียร์เหลือ 69 นะครับ ส่วนต่างอยู่ที่ประมาณ 5-6 องศานะครับผม ออยตัวนี้นะ ผมก็ไม่เคยพูดว่ามันใช้ไม่ได้ ก็ใช้ได้ แต่การลดอุณหภูมิเนี่ยอยู่ที่ราวๆประมาณ 5-6 องศานะครับผม run ที่ 3 เราจะมาดูนะครับ พอเปลี่ยนเป็น oil field condition เหมือนเดิมแล้ว จะเหลือส่วนต่างเท่าไหร่ตอนนี้เราเปลี่ยนเป็น oil ของฟิลตัวใหม่แล้วนะ ไม่ได้โกงนะ อุณหภูมิเข้ากับออก ตอนนี้นะ มันก็สูสีกันแล้วนะ ตอนนี้เวลาเที่ยง 42 เดี๋ยวจะมาเจอกันอีกทีตอนเที่ยง 52 นะ สตาร์ทเครื่องเผลอไปแป๊บเดียวนะครับ ก็มาดูนะครับว่าตอนนี้กี่โมง 12:55 นาทีนะครับ ก็เห็นแล้วนะครับว่าออยเกียร์ของ Field Oil Cooler เนี่ยนะครับ สามารถทำได้ถึง 10 องศาเลยนะครับ ใน condition เดียวกันหมดเลย ตัวออยเกียร์ของฟิลเนี่ยสามารถระบายความร้อนได้ดีกว่าตัวอื่นๆ ก็สำหรับคลิปวันนี้นะครับ ผมขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับผมตัวเลขชัดเจน การทดสอบชัดเจน condition เดียวกันหมด เราไม่มีโกงนะครับผม